สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับคุณดารณีโตรื่นและผมกิติกรนันทวงศ์ครับ
เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนะคะ ได้มีการพิจารณาชะลอการสรรหาบุคคล เพื่อแต่งตั้งเป็นประธานกรรมการบริหารคนที่สองออกไปค่ะ พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการอำนวยการกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ประชุมได้หารือเรื่องการพิจารณาคัดเลือกประธาน การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย หรือกกมท.คนใหม่ ภายหลังที่นายประสาทสืบค้าอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ในฐานะประธานจะครบวาระในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ซึ่งที่ประชุมได้มีการเสนอว่า วาระของคณะกรรมการยังไม่หมด จึงมีมติให้เลื่อนการพิจารณาไปเดือนกรกฎาคม และให้คณะกรรมการชุดเดิมดำเนินงานไปก่อนจนครบวาระ และทำหน้าที่รักษาการจนกว่าจะจบกีฬามหาวิทยาลัยโลก ครั้งที่ ยี่สิบแปด ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราคุยกันแล้วเนี่ย เมื่อดูในรายละเอียดแล้วปรากฏว่า ไอ้ตัวข้อบังคับเนี่ยที่เขาเขียนเอาไว้เนี่ยมันอาจจะ ยังไม่ค่อยรัดกุมเท่าไหร่ ไม่ค่อยรัดกุมแล้วที่ประเด็นที่ สำคัญก็คือ เอ่อ มันมีการแก้ไขข้อบังคับเมื่อปีห้าห้าในขณะที่ เมื่อปีห้าห้าเนี่ยมีการลงคำสั่งให้ท่าน ท่านประสาท สืบค้านะครับอธิการบดีมหาวิทยาลัย สุรนารีเนี่ยท่านเป็นประธานกรรมการบริหาร ซึ่งท่านจะครบวาระเนี่ยเดือนกรกฎาคม ปีนี้ ปีนี้ แต่ว่า ในตัว คณะกรรมการบริหารที่ท่านไปเป็นประธานอยู่ด้วยเนี่ย คำสั่งมัน กำหนดลงไว้ ของคณะกรรมการบริหารเนี่ยมันเป็นเดือนเมษา ซึ่งจะครบวาระในเดือนเมษาของปีนี้ มันก็เลยเยื้องกันอยู่เพราะว่าเหมือนกับว่าท่านยังยังไม่ท่านยังไม่ครบวาระในในเดือนเมษา มันก็เลยมีปัญหาว่าอ้าวแล้วนี่มันเพิ่งเดือนอะไรมีนา มิถุนากรกฎาอีกสองเดือนนั้นมันยังไม่ครบวาระก็ สรุปสุดท้ายก็คือยังยังไม่พิจารณา ในการตั้งคณะกรรมการเอ้รองประธานกรรมการคนที่สอง ก็จะรอไป ให้ประธานให้กรรมการบริหารของกีฬามหาวิทยาลัยเนี่ย หมดวาระในเดือนเมษาแล้วก็ให้รักษาการต่อไป จนกระทั่งหมดวาระของกรรมการอำนวยการในเดือนกรกฎาคมซึ่งเราจะเลือกกรรมการอำนวยการชุดใหม่ และกรรมการชุดใหม่ก็จะไปเลือกกรรมการบริหารอีกที มันจะซับซ้อนกันนิดหนึ่ง ซับซ้อนนิดหนึ่งนะ
นะครับแล้วอย่าง
ถ้า
อย่างนี้จะมีผลกับการเตรียมนักกีฬาที่จะแข่งกีฬาโลก
เออ อ๋อไม่มีไม่มีเพราะว่า ยังไงเขาก็ยังรักษาการอยู่ทั้งหมดทุกๆคนก็ยังอยู่ในในนั่นแหละ ยังรักษาการอยู่จนกว่าจะมีคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่ไม่มีปัญหาในเรื่องการดำเนินการ เพียงแต่ว่าไอ้ตัวคำสั่งเท่านั้นเอง นะไม่มีปัญหา
สำหรับการประกาศผลคะแนนแบบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ประกาศคะแนนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าค่าเฉลี่ยคะแนนแต่ละวิชาส่วนใหญ่ได้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะวิชาหลักได้แก่ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษารายละเอียดในแต่ละกลุ่มวิชา มีวิชาไหนบ้างที่มีคะแนนต่ำลง ให้เข้มงวดในวิชานั้น และต้องหาสาเหตุว่าเกิดจากจุดไหน โดยพิจารณาเจาะลึกลงไปด้วยว่า คะแนนที่ลดลงนั้นส่วนใหญ่เกิดจากโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ใด ซึ่งหากหาสาเหตุได้ จะทำให้แก้ปัญหาได้ถูกจุดมากขึ้น อย่างไรก็ตามขณะนี้อยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียน ยังไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ ต้องรอให้เปิดภาคเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงจะดำเนินการได้ทุกอย่างค่ะ
และสื่อสารข้อมูลข่าวสารในและภายนอกขององค์กรนะครับโดยหลักการในเรื่องต่างๆให้กับประชาชนได้รับทราบถือว่าสูงสุดต่อการ ปฏิบัติเป็นงานที่มีความสำคัญอย่างมากที่
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคะแนนก็ยังคงที่ตลอด
อืม ก็คงต้องต้องไปลงไปในรายละเอียดนะในแต่ละ ในแต่ละส่วนในแต่ละ อะไรอะสาระวิชากลุ่มสาระวิชาเนี่ยว่าวิชาอะไรบ้างที่ที่มันต่ำลงแต่ส่วนใหญ่มันจะสูงขึ้นนะ
แต่ที่น่าสังเกตมีภาษาไทยอะค่ะเพราะปกติจะเยอะกว่านี้แต่ปีนี้มันเหมือนต่ำลงแค่สามสิบกว่าตรงนี้มันอาจจะ
ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
เหรอ
มีจุด
ภาษาอังกฤษยี่สิบเก้าเองค่ะ
อะไร
คะแนนเฉลี่ย
ภาษาอังกฤษนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเหรอ ก็มันต่ำลงก็ต้องไปไปควดขึ้นอ่ะไปไปเข้มงวดขึ้นในแต่ละ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่าพอผลออกมาต่ำเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าสาเหตุมันเพราะอะไร ลงไปดูอาจจะต้องไปดูเลยว่า อาจจะต้องให้สวทก็ไปดูในแต่ละ ในแต่ละกลุ่มเลยนะว่าเอ๊ะมันที่ต่ำลงเนี่ย มันมาจาก ส่วนไหนภูมิภาคไหนอย่างไรหรือเปล่า แล้วก็ถ้าถ้าสามารถหาต้นตอได้หรืออะไรเนี่ยเราก็น่าจะต้องไป ไปกวดขันมากขึ้น ก็ก็คงมีทางเดียว
อาจารย์เหมือน
อาจจะต้องเพิ่มวิธีการอื่นอย่างเช่น เมื่อเมื่อเปิดเทอมใหม่อะนะ ในช่วงปิดเทอมนี่คงทำอะไรลำบากแต่ว่าเขาก็จะมีค่าย ค่ายกิจกรรมค่ายความรู้อยู่บ้างแต่ว่าคงจะต้องไปเริ่มในในปีการศึกษาหน้า เข้มงวดทั้งในเรื่องของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมการกระตุ้นครูหรืออะไรแบบนี้ก็คงต้องไป
แต่ที่ผ่านมาเหมือนเขามองว่าสอนไม่เหมือนกับออกข้อสอบค่ะเหมือนข้อสอบให้คิดวิเคราะห์แต่กับสอนอย่างเงี้ย
เขาสอนอีกอย่างหนึ่งจะสอนอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปปรับการสอนของครูแหละใช่ไหม ต้องปรับการสอนแต่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันไม่น่าจะคิดวิเคราะห์สักเท่าไหร่นะมันน่าจะอยู่ในกลุ่มสาระวิชาอื่นมากกว่าใช่ไหม
คิดวิเคราะห์ค่ะการการนำไปใช้เดี๋ยวนี้เขาสอน
ภาษาเพราะมันภาษา อ๋อเหรอ
เขาสอบแบบเชื่อมโยง
ไม่รู้ไม่เคยไม่เคยสอบโอเน็ตเลยไม่รู้
นิดนึงค่ะเห็นว่าทางกระทรวงเองเนี่ยจะมีนโยบายการกระตุ้นให้เด็กเอ่อเรียนภาษาอังกฤษได้เก่งขึ้นเดี๋ยวว่าไปติดต่อทางทาง British British Council
British Council อ่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็มีอะนะ แต่ คงคงต้องในภาพใหญ่อะเพราะว่าถ้าทำทั้งประเทศนี่คงยากเหมือนกันนะเพราะว่า โอ้ คงใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ้าไปซื้อหลักสูตรเขาหรืออะไรเนี่ย ก็ เอกชนเขาทำอยู่เยอะในโรงเรียนที่มี อี พี อะนะ English Program นี่เขาเขาทำอยู่หลายหลักสูตรที่ที่ที่ไปเห็นมา แต่ของรัฐเนี่ย เรายังไม่ค่อย น่าจะยังไม่ค่อยได้ทำ